สวัสดีท่านผู้ชม FC ครับผมสวัสดียามบ่ายครับบ่าย4 โมงเย็น4 โมงจริงๆนะ <laughs> วันนี้ไปธุระพาพ่อไปโรงพยาบาลอีกแล้วครับกลับมาก็ไปบ่ายเลยครับมาหมายนี้ครับผมมีโอเอตกอยู่นะครับ โอก็ตกเป็นงานทิชชู่แหละแต่ไม่ได้เกี่ยวครับงานตุ๊กติ้งเขาเรียกงานตุ๊กติ้งนะครับก็ได้เป็นปลาตะเพียนนะครับตอนแรกก็ไม่ค่อยเข้าตอนนี้เข้าแล้วผมก็เลยบอกขอตกด้วยสัก1 ชั่วโมงแล้วกันนะนี่ดูโอตกให้ดูนะครับ เพียงไปแล้วนะครับ1ช็อต ก่อนที่เราจะลงนี่ครับเก้าอี้มาพร้อม เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อของมงคลชาแนลเช่นเดิมนะครับผสมน้ำแล้วเรียบร้อย นี่ครับเป็นตรงนี้ ใส่ PE มันจะตกท้องช้างเองนะครับไม่ต้องใส่ ทิชชู่ก็ดูง่ายหน่อย นี่ใส่ PE นะของโอ ดูครับปลาจะกินหรือเปล่า เอาแล้วเอาแล้ว ต่อตึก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  หมายนี้จะลมแรงนะครับ พิกัด หลังวัดลังกระต่าย <laughs> หลังวัดลังกระต่าย ลังกระต่ายลังสรรค์ธรรมกากาญจนบุรีนะครับ ไหนล่ะ หมดแล้วเมื่อกี้ปลาเล็กมันตอด หมดแล้วน่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมตั้งเก้าอี้ก่อนตรงนี้โอ้ตกปลาชะโดไปด้วยนะแต่ว่า ตกไป2 ชั่วโมงแล้วแหละนะครับโอ้บอกไม่มีสะกิดเลยเนื่องจากว่าเมื่อวันเสาร์อาทิตย์นะครับมีคนมาตกเต็มเลยนะครับ <laughs> น่าจะหมดตัวแล้วแหละปกติปลาพวกนี้จะไม่เข้าด้วยนะครับอันนี้เข้าดี น่าจะหมดตัวนะผมคิดว่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน อันนี้ไม่ได้ตัวนะ ได้แล้วเหรอ
ได้
ได้แล้วโชว์กล้องด้วย
นี่ปลาตะเพียน
นี่ ครับของแท้ เราย้ายเป็ดชะโดหนีก่อนผมจะนั่งตรงนู้น ปึ๊บโอ้ยฝืด นี่นะตุ้งติ้งสองคอนะครับ โยนน้ำสิตรงไหน โยนน้ำสิตรงไหน แค่ตรงนี้เองเหรอ
เอ ง
อ๋อแค่ตรงนี้เองครับเพียงเบาๆมา แต่ทิชชู่ต้องมา โอ้โหเต็มเต็ม
โอ้
เต็มเต็มคำ
ใหญ่อ่ะ
ใหญ่อะไร วิ่งแขวิ่งแขวิ่งแข นี่ครับ อ๋ออย่างนี้ก็มันเนี่ยแซ่ เฮ้ยสวิงเราเอามาด้วย ใช้ให้หมดทุกอย่าง ต้องแยกสวิง ตามเพียนนะ ตะเพียนหน้าตกปกติแล้วมันเป็นกำมัง นี่เป็นตะเพียนหน้าตกหน่อย คันชโดผมก็มานะแต่คงไม่ลงแล้วล่ะดูของโอมันเงียบๆมา2 ชั่วโมงแล้ว น่าจะหมดตัว ก็เบาๆแค่นี้จริงๆทอยก็ได้นะ แต่ไม่ถอย
มันไม่ตัด ปันนี้ หัวก็เผา
วันนี้ไหน ฮะ
หัวก็เผา
ไม่เอาลบทิ้งไปแล้ว
ไม่ดีอ่ะ
ลบทิ้งไม่ดี ไม่มีอะไรที่จกจะได้
ทำไมอ่ะทำไมไม่ส่งมาให้อ่ะ
นี่
ไม่ได้ลง
ทำอะไร เอาชอบงัดชอบเดี๋ยวเนี่ย ยังไม่มีคนดูเลยเนี่ย อุ้ยจ้ะ
เฮ้ย
โอ้โห นึกว่าได้ปลาใหญ่
ไป
ทิชชู่ทำปืน แต่ก็ไม่ธรรมดาหรอกนะ
มีตออยู่ข้างล่าง
ชุบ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 นี่ตัวใหญ่อยู่นะตัวใหญ่อยู่นะ
โอ้ยตัวใหญ่อ่ะ
แต่เพียนเข้ามันเราแหละครับ เหยื่อมงคลชแนล
ขอรูปนึง
ฮะ อะไร
ไปรูป
ถ่ายรูปอะไรถ่ายรูปปลา เหยื่อมันอร่อยนะครับ
เฮ้ย มันดึงเหรอ
อะไรเฮ้ยเฮ้ยโดดึงเว้ยโอ้ โอ้โดดึงเว้ย เดี๋ยวโดดึงปั๊บ
ใช่เปล่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ แต่ไม่ไปตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็ก ก็มันล้างเปล่าไอ้นั่นมันทับได้เปล่า เอ๊ะมันคันมันทับเอ็นเปล่าลองดึงดูดิ
ไม่ทับ
เออลองดึงดูดิมันลื่นเปล่าล่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันไปแล้วนะโอ้ มันดึงอยู่นะ
ใช่
มันดึง
เออ โดนอันนี้
อะไร
เกี่ยวมาเปล่าเฮ้ย
ไม่มีปลาดึงดึงก็ไปงัดสิ
มันดึง จริงเหรอ
ก็บอกว่าปลาดึงดึงจะปล่อยแล้ว
อย่างมั้ง
พวกไม่มีประสบการณ์เนี่ย <laughs> มีแต่ว่าเราพอตัวเองปลาดึงไม่ยอมเนื้อโอ้นะครับปลาดึงนะครับ โดนะครับดูเอ็นก่อน เอ็นสีเขียวๆ เอาแล้วงัดอู้โดนแล้วของจริงของจริงโอ้ได้งัดชะโดแล้ว เฮ้ยโหมันโหดแท้วะ งัดลอยมาตรงหน้าเลยโอ้ นี่ครับมันเป็นไซส์นี้ครับเหลือแค่ไซส์เนี้ยไซส์ใหญ่ไม่มีแล้ว เดี๋ยวจะชะโดไซส์นี้นะครับที่มาก่อกวนเรา โอเคนะครับนี่โอ้โห
ได้แล้วยังต้องรอ
ได้งัดตัวแรกเฮ้ยมีตัวแรกต้องมีตัวต่อไปแล้วมันจะกินเวลานี้วะ จัดต่อไปเฮ้ย เอาคันเรามาลงอีกคันเว้ย <laughs> มันเริ่มกินแล้วเริ่มกินแล้วเดี๋ยวเอาคันผมอีกคันนึงนะเผื่อได้ลุ้นจะเข้ามั้ง
เฮ้ย
นี่นะครับ ปลาแรก ทิ้งไว้ดีทิ้งไว้ เพื่อจะได้มีลุ้นก็เข้าโอ้ย
อะไร
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ไปเว้ยไกลเว้ย
ปลามันอยู่ใกล้ๆ
เอ็นสีนั้นชัดป่ะเห็นป่ะ สีเหลือง หรือที่เขียวมองไม่เห็น หาทิชชู่ใต้น้ำก่อน
ที่มันดึงไม่ปล่อยเลยเนี่ย
ลากยาวเลย
เข้าตาเลย
เอานี่ก็ลากยาวอยู่อ่ะโอ้ยกำลังตั้งอยู่ปล่อยไปแล้ว
ยัง
ยังอยู่
มันนะตี
กำลังตั้งที่ชูครับดึงคามือของเราเป็นตะเพียนนะครับ 5 นาที คลื่นมันแรงว่ะชะโดไม่แรงไม่เข้าเว้ย ต้อง5 นาทีพอครับ
อืมสายเนี่ยมันแรงอ่ะ
ลมมันพัดมาเปลี่ยนทิศมาทางนี้แล้วไง เราไม่เคยนิ่งเลยอ่ะ พัดไปพัดมาพัดไปพัดมา
อย่างเงี้ยน่าจะอยู่ไม่ได้นะ
อยู่ไม่ได้แล้วพายุมาแล้ว ตกปลาไม่มีความสุขแล้วครับ ถึงว่าเช้าๆก็เงียบนะปลาไม่กินเลย ปลากินเย็น หนักสิ่งเลยอะหนักทิชชู่เนี่ย
ปิดคลิปนะ
หนักทิชชู่เนี่ยหนักจริงๆเลย ปึ๊บ เด็ดกว่าเด็ดกว่า
ว้าวปลาทู
แพ็คคู่ มาก แต่ก็ไม่กินไม่แตะเลย
อุ้ย ปลาอะไรอ่ะ
ทำไม
ใหญ่
ใหญ่เหรอ
เข้าไป
โอ้ได้ตัวใหญ่เหรอ โดนงับหรือเปล่า
เฮ้ยปลานิลหรือเปล่า
ไหนมาดูดิ โอ้ได้ตัวใหญ่นะครับ ปลาอะไรใหญ่
ช้อนด้วย
ไหน
ช้อน
อะไรอ้ยตัวใหญ่จริงด้วยอะอะไรวะ
เฮ้ยุ อุ้ย ช้อนปลาตะเพียน
เฮ้ย เวียนใหญ่เหรอนี่ที่ช้อนมี
อุ้ย
เออยิงไว้ยิงไว้ ยิงไว้ที่ช้อนมี ใหญ่เท่าไหนวะ
เฮ้ยปลานิล
เฮ้ยปลานี้นะ
ลงพี่ไปลงไปช้อนดิ
แม่ ของจริงเหยื่อมงคลชาแนลนี่โดนเนี่ยนี่ ใจเย็นดิโหต้องวิ่งตามด้วยเหรอวะ
เดี๋ยวมันขาด
การตกปลารุ่นใหม่ก็ต้องวิ่งตามคันด้วยนะ
เดี๋ยวสายขาดพี่มาช้อนเร็วๆ
อะไร จะให้ลงน้ำไปช้อนด้วยเหรอ
มา
บ้าไปแล้ว
เร็วเร็ว
บ้าไปแล้ว
โอ้ยไอ้แก้ว เฮ้ย
ปล่อยไอ้นี่ปล่อยบนย้อนปล่อยอันนี้ปล่อยหวานๆเลย โอ้ย ตัวใหญ่ครับใหญ่จริง
เร็ว
ใหญ่จริงใหญ่จริง
มาช้อน
มีหน้าโวยวายใหญ่ใหญ่จริง เฮ้ยมันหมดแรงก้อนเดี๋ยวมันก็ง่ายท้องใจเย็นนี่ต้องปลาเครื่องเยอะเหมือนกัน
โอ้ย
มันนี้มาข้างหน้านี่
สายขาด
ใส่ PE เนี่ยน่าจะขาด
สายเอ็นก็ดิ
มาลากมาเนียนๆลากมาเนียนๆ โอเค
โอ้โห2 โล
โอ้
โอ้โห
2 โลอ่ะปล่อยสายมา ปล่อยสายมาปล่อยสายมา2 โลครับแน่นอนตัวนี้โอ้โห โอ้ยโฆษณา
ใหญ่จัด
เหยื่อก่อนเหยื่อมงคลชาแนลป๋าไม่ต้องโฆษณาเหยื่อมงคลชาแนลนะครับสั่งได้นะแต่ไม่มีส่งยังไงวะ
ของจริง
ขายแค่เมืองกาญนะโอเคมารับได้ที่บ้านแล้วกัน โอเคโห2 โล
ใหญ่จัดอ่ะ
ใหญ่สุดในชีวิตได้เปล่า ยังกับปลาเคลือดเลยอะแจ๋วเลยนะครับโอ้บ่อสายได้ตัวขนาดนี้ไม่ธรรมดา
โอ้ยก็ปากฉีกเลย
โอ้บ่อสายไม่เคยได้ตัวอย่างนี้เลยนะสุดยอดโอเคปิดคลิปดีกว่าปิดคลิปดีกว่าจะโดไม่มาเลยครับวันนี้โอ้นะมานผมมาตกเป็นเพื่อนเฉยๆนะวันนี้ไม่มีอะไรมากมาย
ไปเจ็บ
โอเคโหใหญ่จริง ใหญ่จริงใหญ่จัด
ใหญ่จัดอ่ะโอ้
ใหญ่ไม่ธรรมดา นี่ผมตกเล่นๆได้แค่นี้เองนะ นี่ได้แค่นี้เอง <laughs> พอดีพายุมาลมแรงไม่ไหวนะครับชั่วโมงหนึ่งนะชั่วโมงแล้วนะน่าจะได้แล้วน่าจะได้ชั่วโมงแล้วแหละกลับเลยดีกว่านะครับ ก็ไม่ได้มืดอะไรหรอกมืดเพราะมันเมฆมันเยอะนะครับ ตอนนี้ก็5 โมงนะ5 โมงนิดๆประมาณนี้ประมาณ1 ชั่วโมงนะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมเก็บเบ็ดชาโดแล้วคลิปนี้ก็สนุกสนานพอสมควรนะโหไฮไลท์เลยตัวนี้สุดยอดว่ะ <laughs> โอเคชอบก็ไลค์ก็แชร์นะครับหลังวัดหลังกระต่ายนะอย่าถามเยอะนะ <laughs> ถามทุกคลิปแต่ไม่ฟังไม่ยอมเปิดลำโพงฟังก็ไม่เข้าใจกัน ชอบก็ไลค์ก็แชร์ครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ นี่ครับผลงานโดยรวมของ OA นะของผมก็ด้วยประมาณนี้ของผมอยู่แค่นี้แหละเทรวมให้ไปเลยนะ เพราะว่าของผมมีปลาตัวเดียวก็กินได้2 วันแล้ว โอเค โหได้ตัวไฮไลท์ตัวนี้สุดยอด